ครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการให้ปุ๋ยนะครับว่าการให้ปุ๋ยนี่มีความสัมพันธ์กับการติดลูกของฝรั่งผงมอสือเราอย่างไรนะครับว่าคือคือเราปลูกฝรั่งของบอสือขึ้นมาเนี่ยจุดประสงค์หลักแล้วก็คือการให้ผลผลิตที่ดีนะครับติดดอกออกผลที่ดีนะครับ การจะติดดอกออกผลดีๆนั้นก,ก็ต้องมีการให้ปุ๋ยมีการบำรุงให้ต้นเขามีความสมบูรณ์มีความพร้อมนะครับสมบูรณ์ทั้งรากทั้งกิ่งทั้งลำต้นทั้งใบนะครับมีการสะสมอาหารที่เพียงพออาหารนั้นก็อาหารที่พืชต้องการใช้ทีนะครับเพราะฉะนั้นนี่ การให้ปุ๋ยก็คือความมีความสําคัญยิ่งนะครับมีความสําคัญอย่างยิ่งต่อการปลูกฝรังของปอสือ่อนะครับซึ่งซึ่งเราจะละเลยไม่ได้การจะทําให้ให้ตนชีสมบูรณ์จะต้องมีการให้ปุ๋ยทีนี้เรามาเราต้องเข้าใจว่าให้ปุ๋ยอะไรปุ๋ยมันมีธาตุอาหารหลักอาหารรองอย่างไรที่จําเป็นต่อการติดผลของของฝรังของปอสือ ปุยนมีกีอ่ามีคุณสมบัติอย่างไรเราจะต้องให้ตัวไหนให้ธาตุให้สูตรไหนนะครับให้อย่างไรนะครับในคลิปนี้เราจะมารู้จักเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะสําหรับมือใหม่ที่ปลูกนะครับต้องต้องทาความเข้าใจกับปุ๋ยให้ดีๆนะครับเพราะมันจะส่งผลต่อการกิดลูกกิดผลนะครับ โดยเฉพาะปัญหาของผลังของวัสือนี่คือการการสลัดลูกทิ้งนั่นก็สาเหตุหนึ่งก็คือการที่ต้นไม่สมบูรณ์นะครับต้นไม่สมบูรณ์ต้นไม่มีความพร้อมไม่มีธาตุอาหารที่จําเป็นต่อการติดลูกนะครับต้องต้องเข้าใจในประเด็นนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในมือใหมน่นี่ต้องเข้าใจเรื่องปุ๋ยนะครับอันดับแรกนี่ผมอยากทําความเข้าใจกับให้พวกเรา เข้าใจความหมายของปุ๋ยปุ๋ยนี่หมายถึงอะไรปุ๋ยนี่ก็หมายถึงวัสดุที่เราใส่ลงไปในดินนะครับใส่ลงไปในดินหรือเราจะฉีดพ่นทางใบนะครับสามารถที่จะ,อะเอาลงในดินก็ได้หรือจะฉีดพ่นทางใบบางประเภทน,นี่ใช้ใช้ฉีดเอาอแล้วแล้วปุ๋ยนั้นก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารที่จําเป็นแก่พืชแก่ต้นไม้ของเรานี่ ซึ่งธาตุอาหารที่จําเป็นก็คือธาตุหลักนะครับในคลิปนี้ผมจะพูดเฉพาะธาตุหลักนะครับธาตุอาหารหลักก็จะประกอบไปได้วยธาตุในตัวเก็นฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสามตัวนะครับต้องต้องต้องเข้าใจอ่าว่าธาตุอาหารหลักหนึ่งจะมีอยู่สามตัว NPK ใน,ต,นตัวเกนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมซึ่งจะสามารถทําให้ต้นไม้เจริญเติบโตให้ผลผลิตและก็ ซื้อพอพันธ์ได้อย่างสมบูรณ์อันนี้คือธานอาหารหลักสามตัวนะครับ N P K นะครับว่าคือโดยธรรมชาติของต้นไม้นะครับคือเขาจะกินอาหารไปเลี้ยงให้มีการเจริญเติบโตจนถึงระยะแก่เนี่ยนะครับต้นไม้นี่ต้องต้องกินอาหารโดยผ่านกระบวนการซึ่งเรียกว่าขรบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ เขาจะไปสังเคราะห์แสงที่ที่ใบซึ่งมีสีเขียวนะครับซึ่งสีเขียวนั้นเขาเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะครับซึ่งซึ่งคลอโรฟิลล์นี้ที่ใบนี้จะเป็นโรงงานผลิตแป้งไระน้ําตาลนะครับหรือคาร์โบไฮเดรตนะครับซึ่งจะเป็นเป็นอาหารของของพืชพูดง่ายๆก็คือว่าอ่าพืชจะเอาเอาเอาธาหลัก NPK เนีเคนะ มามาแปลงมาแปลงเป็นอาหารที่จะใช้กินได้คือพืชจะกินอาหารโดดเชิงเดี่ยวเลยโดดๆด,ดีกไม่ได้นะครับมันต้องมามีการปรุงมีการสัรงข้อแสงที่ใบเาก่อนคือที่ที่มีสีเขียวครับลำต้นได้ว่าพืชไหนที่มีสีเขียวลำต้นมีสีเขียวก็สัรงข้อแสงที่ลำต้นได้นะครับแต่ส่วนมากมันจะสีเขียวอยู่ที่ใบนะครับเรียกว่ากระบวนการ สังเคราะห์แสงนะครับซึ่งขบวนการสังเคราะห์แสงนี้จะประกอบไปด้วยธาตุหลักสามตัวนั่นแหละนะครับจะมีแสงแดดนะครับต้องมีแสงนะครับมีแสงแดดเป็นปัจจัยหนึ่งที่สําคัญนะครับที่จะมาช่วยในการสังเคราะห์แสงรวมทั้งกคาร์อบอนนะครับกัคาร์อบนอนไดออกไซด์และน้ําจากดินจะเป็นปัจจัยที่สําคัญที่จะไปช่วยให้ในตัวเกนฟอสฟอรัสโพ,พ,พ,พเทสเยมนั้น ไปสังเคราะห์แสงนะครับรวมกับคลอโรฟิลลน,นะครับโดยมีธาตุทั้ง3หลักทั้งสามที่ได้จากปุ๋ยนะครับจากตำหนัาที่เป็นเอนไซม์เป็นฮอร์โมนเป็นพลังงานนะครับมเมื่อสังเคราะห์แสงแล้วจะจะสามารถเป็นแปลงมาเป็นพลังงานให้แก่พืชได้นะครับต้องเข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะครับว่าว่าว่าคุณสมบัตขิของของของธาตุหลัก ธาตอาหารหลักสามตัวที่ผมพูดนั่นคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเป็นอย่างไรเราถึงจะนำไปสู่แนวคิดว่าเราจะใส่อะไรอะไรอย่างไรนะครับเราจะใส่ปุ๋ยอะไรอย่างไรนะครับผมอยากให้พวกเรารู้จักว่าคุณสมบัติของธาตุอาหารหลักนะครับอันแรกคือตัวเอ็นตัวตัวธาตุอาหารหลักตัวแรกนึ่งคือตัวเอ็นคือไนโตรเจนนะครับตัวเอ็นนี่ ทำหน้าที่บำรุงต้นและใบนะครับตัวเอนนี่จะไปช่วยบำรุงต้นและใบนะครับทำให้ใบมีทำให้ใบม,มีสีเขียวนะครับตัวตัวเอนนี่พวกสร้างสร้างต้นและใบนะครับต้องต้องจำนะครับว่าตัวเอนแล้วทีนี้ตัวพีคือธาตุฟอสฟอรัสช่วยในการสร้างรากและเร่งการออกดอกอันนี้ตัวพีนี่จะไปช่วยรากให้เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็หาอาหารได้ดี แล้วก็เร่งการออกดอกนะครับตัวที่พอ s s i ัตัว K, ตัว K นี่คือโพแทสเซียมนี่จะทําหน้าที่ช่วยในการเคลื่อนย้ายแป้งและน้ําตาลที่ได้รับที่ได้รับจากการสังเคราะห์แสงแล้วส่งไปยังผลลําต้นหรือหรือหัวขึ้นอยู่กับชนิดของพืชอน,นั้น,น,นคือหมายความว่าเมื่อเป็นการเมื่อมีการสังเคราะห์แสงแล้วจะเกิดเป็นแป้งและน้ําตาลใช่ไหม ตัวเคจะเป็นช่วยในการที่จะเคลื่อนย้ายแป้งหรือน้นําตาลนั้นไปยังผลแต่เป็นพืชที่ใช้ผลก็ยังไปไปผลแต่พืชที่ใช้ลําต้นก็ยังไปลําต้นพืชที่ใช้หัวก็วไปไปหัวเช่นพวกมันต่างๆนะครับพวกแคนล,ลอดนะครับอันนี้มันก็ตัวเคนันก็จะจะไปช่วยตรงนั้นแต่ถ้าพืชผลอย่างของเราเนี่ยผงโอส มันก็จะบทสืเชี่ยงก็จะไปช่วยในการเจริญเติบโตของผลนะครับพูดง่ายคือตัวเคมีผลตัวพีนี่นลากและลอกตัวเอ็นใบรับต้นกำนองนี้นะครับเราเราจำหน้าที่หลักคุณสักัติหลักที่จะ,ะพืชนำไปใช้ประโยชน์ของ Np k นะครับต,ต้องต้องจำนะครับก็ พราะถ้าเราเข้าใจตัวนี้แล้วเพราะฉะนั้นนี่เวลาเราจะไปใส่ปุ๋ยให้หงปอสื่อให้ต้นกหลังเรานี่มันก็จะเราก็จะใส่ได้ได้ตรงกับระยะที่พืชต้องการนะครับซึ่งปุ๋ยปุ๋ยนี่ที่ที่พืชจะนำมาใช้ที่เรานำมาใช้นี่จะมีอยู่สองลักษณะนะครับคือปุ๋ยซีกับปุ๋ยอนินรีนะครับปุ๋ยรีก็ ก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเหล่านี้เองนะครับซึ่งปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี้จะอุดมไปด้วยธาตุในตัวเกลนจะมีตัวเอนนะครับจะมีตัวเอ็นมากนะครับตัวพีฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะจะมีน้อยมากนะครับไอ้ไอ้ไอ,ปอ้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินรีนี่จึงเหมาะที่จะใช้กับพืชที่เราใช้ใบเช่นผักนะครับเป็นผักที่มีเราเราต้องการใบ มาใช้ประโยชน์นะครับจะเป็นถ้าเป็นไม้ผลนี่เราไปใส่ตัวเอ็นมากนะครับมีปุ๋ยใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างนี้ไม้ผลมันก็จะเกิดแต่ใบนะครับดอกผลก็จะไม่ค่อยเกิด,ดบางบางทีก็เกิดในลักษณะที่ที่บางคนบอกว่าไอ้ต้นไม้ดูใบนะครับคือคือเขามีตัวเอ็นมากตัวพีกับตัวเคนนเขามีน้อยมากนะครับปุ๋ยอินทรีย์ถ้าใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ส่วนมากจะมักจะเป็นอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นนี่ปุ๋ยเคมีนี่ก็ก็ออกก็ไอชนิดที่สองคือปุ๋ยอนินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีก็เกิดจากสิ่งที่เป็นธรรมชาตินี่แหละครับเขาเอามาสังเคราะห์มาเอา,เอามาเอา,เอามาทำเป็นเป็นปุ๋ยเคมีนะครับก็ก็มาจากธรรมชาตินะครับแต่แต่ปุ๋ยเคมีนี้สามารถที่จะกำหนด ให้ตัว N P k เนี่ยมีจำนวนมากน้อยอย่างไรได้นะครับซึ่งซึ่งซึ่งไอ้ไอ้ตัวนี้จะมีขายตามท้องตลาดที่เราเห็นเป็นกระสอบกระสอบนะครับมีมีสูตรว่าสูตร15 15 15ก็แสดงว่ามีตัว N อยู่15เปอร์เซ็นต์ตัว P 15เปอร์เซ็นตัว K 15เปอร์เซ็นต์นะครับที่สูตรที่เขาเขียนไว้0 15 ยี่บอย่างนี้แสดงว่าตัว N ไม่มีมีมีตัว P กับตัว K คำนองนี้นะครับปุ๋ยเคมีนี่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะให้มี NPK จำนวนเท่าไหร่ได้นะครับดังนั้นนี่ปุ๋ยเคมีนี่จึงจำเป็นจะต้องใช้ในการทำสวนผลไม้ นะครับไม้ผลนี่มีความจําเป็นที่ต้องชใช้ปุ๋ยเคมีต่อไปนะครับคือใช้แต่อินทรีย์ไม่ได้นะครับแต่ต้องขึ้นแต่ต้องการใช้นั้นเราต้องใชใ้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับเราจึงจะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและมีผลกําไรไปพร้อมกันด้วยนะครับเราต้องใช้ให้เหมาะสมมีวิธีการใช้ใช้อย่างไรใช้ตอนไหนใชใ้ถูกช่วงใช้ใช้ไปแล้วไม่ได้ประโยชน์อย่างนี้ก็ ก็เปล่าประโยชน์ก็ก็เลียงงบประมาณโดยโดยใช่เหตุน,นะครับเพราะฉะนั้นนี่การทําไม้ผลนี่จําเป็นจะต้องมีปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งที่แรกผมทําสวนนี่ใหม่ๆนี่ก็ตั้งใจที่จะทําทําเป็นเป็ดอินทรีย์อย่างเดียวนะครับจะจะไม่ใช้เคมีเลยแต่พอมาศึกษาเรื่องอคุณสมบัติของพืชของไม้ผลที่เราจะปลูกนั้นโดยเฉพาะหงบอกสือแล้ว และก็ามาเมือดูเรื่องของคุณสมบัติของปุ๋ยแต่และชนิดชนิดแล้วนี่จึงทำให้ต้องปรับเปลี่ยนมากแนวความคิดว่าเราจะใช้อินทรีย์อย่างเดียวไม่ไหนเราจําเป็นต้องมีเคมีเข้ามาร่วมด้วยทีนี้ใช้เราจะใช้อย่างไงใช้ให้เหมาะสมะและถูกต้อง นะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วในปุ๋ยเคมีนี่ยังมีความสําคัญต่อไม้ผลนะครับโดยเฉพาะฝลั่งหงปอสือซึ่งมีปัญหาในเรื่องการทิ้งลูกสาเหตุหนึ่งที่เขาทิ้งลูกคือต้นเขาไม่พร้อมหนึ่งละสองเขาไม่มีธาตุอาหารสะสมอยู่ในลําต้นที่ที่จําเป็นต่อผลนะครับโดยเฉพาะตัวกลางกับตัวท้ายไอธาตุอาหาร ที่จําเป็นต่อผลก็คือตัวกลางกับตัวท้ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่เมื่อเขาต้นเขายังสะสมอาหารไม่เพียงพอสะสมตัวพีกับตัวเคอยู่ในลําต้นไม่เพียงพอเขาก็จะทิ้งลูกอันนี้คือ,อยิ่งทําให้ปุ๋ยเคมีมีความสัมพันธ์กับการกินลูกของของโครงโพสีนะครับเพราะฉะนั้นนี่ในการให้ปุ๋ยเราต้องมีวิธีการที่จะทําให้ทั้งให้ต้นเขาจเจริญเติบโตมีความพร้อม และมีการสะสมอาหารมีการสะส,ะส,ะสมแร่ธาตุที่จําเป็นที่เขาต้องการนะครับผมก็อยากจะนําเสนอถึงแนวคิดในการให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยเนี่ยฝรั่งของวะส่อที่เราปลูกนะครับว่าในช่วงเล็กๆจนถึงก่อนที่จะเขาจะติดดอ,อกผลคือคือช่วงเล็กถึงช่วงเป็นสาวเอาพูดง่ายๆผมจะใช้สูตร ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะครับอาจจะเป็น15 15 15หรือ 16, 16 16 16โดยใช้ควบคู่ไปกับปุ๋ยคอ,อกหรือปุ๋ยหมักนะครับสาเหตุที่ผมใช้ควบคู่ไปกับปุ๋ยคอ,อกปุ๋ยหมักคือเราจะใช้เคมีอย่างเดียวเลยได้ไหมก็ได้นะครับแต่คุณสมบัติของเคมีอีกอย่างหนึ่งมันมันมันมีความเป็นกดนะถ้าใช้ใช้แต่เคมีอย่างเดียวนี่มันก็มันก็จะทําให้ดินเราตายเร็ว ดินจะเสียเร็วดินจะเป็นกรดพูดง่ายๆคือคือคือคุณสมบัติของปุ๋ยเคมีเขาเป็นกรดใช่ไหมครับเมื่อเจอน้ําฝนน้ําฝนก็มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นกรดเจอกรดก็ยิ่งกรดก็ยิ่งดินก็ยิ่งจะกลายเป็นกรดนะครับแต่แต่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยเขาจะมีมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับกรดเจอด่างมันก็จะทําให้ให้ดินเราคงสภาพดินเรามีความเป็นกลาง นะครับมีความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นนี่ผมจะใช้ปุ๋ยเคมีควบคู่ไปกับปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมกักนะครับช่วงเล็กๆนะครับช่วงเล็กๆนี่แต่แต่พอพอเขาช่วงเขาจะติดผลนี่ก,ก็ก็มาเปลี่ยนเป็นตัวกลางและตัวหลังสูงนะครับถ้าเป็นปุ๋ยคอกนี่ก็ควรเป็นมูลสปปัตว์ปีพวกขี้ไก่ทีทข้งข่าวอะไรทํานองนี้นะครับเพราะเพราะขี้ไก่ขี้เป็ดขี้ไก่เนี่ยจะมี จะมีตัวเอ็นสูงสูงอยู่แต่แต่ตัว P กับตัวเก็มีบ้างม,มีมีมากกว่าคิวบวนะครับก็ก็ปุ๋ยข้องนี่นควรเป็นขี้ไก่แกบบํานองนี่หาได้ง่ายนะครับแต่แต่แต่ปุ๋ยเคมีนั้นจะให้ตัวกลางและตัวหลังสูงนะครับตัวตัวหน้าเนี่ยแทบจะไม่มีเลยจะขึ้นต้นด้วยศูนย ยี่สิบสี่ยี่บสี่สี่สิบแปดสี่สิบแปดหรืออะไรทำนองนี้ที่เราก็เวลาเราไปเลือกซื้อปุ๋ยเคมีแล้วก็เราก็มาใช้ให้เหมาะสมกับช่วงระยะเวลาที่พืชนนต้องการนะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วนี่ที่ที่ช่วงเล็กๆเนี่ยทําทไมผมใส่สูตรเสมอๆใช่ไหมครับเพราะผมอ่าพอช่วงเล็กมันกําลังจเจริญเติบโตสร้างลําต้นสร้างใบตัว P กับตัว K ไม่จําเป็นต้องใช้ไม่ได้หรือใช้ยูเรียอย่างเดียว คือสาเหตุที่ใช้สูตเสมอก็อยากให้ให้ฝรั่งเรานั้นมีการสะสมตัว P กับตัว K ไปด้วยนะครับไม่อยากให้เขาเจริญแต่ใบอย่างเดียวใชยย้ยูเรียอย่างนี้มีแต่ตัวหน้าอย่างเดียวแต่เขาไม่มีตัว K ตัว P กับตัว K สะสมไว้มันก็จะส่งผลต่อการติดผลเพราะฉะนั้นนี่ผมก็เลยให้เขาสะสมตลอด พราะฉะนั้นช่วงเล็ดก็ยังยังมีตัว P กับตัว K ให้เขาได้กินอยู่นะครับแต่ช่วงติดผลนี่ถึงมาเปลี่ยนชัดๆเลยไม่ให้มีตัวหน้าตัวหน้าให้มีน้อยนะครับอันนี้คือคือการให้ปุ๋ยที่ที่ในแนวคิดที่สัวรละธรรมนะครับทีนี้ทีนี้เราให้ยังไงจึงจึงจะบอกว่าให้ให้ถูกให้เหมาะสมการให้ปุ๋ยนี่ครับ ปุ๋ยเคมีนี่จะลืมว่าปุ๋ยเคมีมีการสลายนะครับสลายเพราะฉะนั้นนี่ในแนวคิดของผมคือผมจะให้น้อยๆให้เขาน้อยมากคุณง่ายให้น้องเขาน้อยจะบ่อยครั้งรักษาอย่างนต้องล้างบากนะครับแต่รักครั้งรักให้นานๆนะครับให้น้อยๆจะบ่อยครั้งคือหมายความว่าประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับจะให้อย่างเช่นว่าถ้าเลเ็กๆอยู่ในกระถางผมจะใช้หยิบ หยิบนี่ก็แช่ว่าหยิบสองนิ้วเพศหยิบดาบประเภทสองนิ้วสายสองนิ้วหยิบหยิบปุ๋ยนั้นมาใส่นิดเดียวนะครับอาจจะมีอยู่หกเกเม็ดอย่างนี้มีเม็ดปุ๋ยอยู่อย่างนี้มมยยนผมก็หยิบหยิบหยิบไปอย่างนี้ต้นใหญ่มาก็ให้เพิ่มขึ้นเพิ่มให้เหมาะสมโดยใช้หลักการว่าถ้าให้ให้เขามากเขาก็กินในแค่นั้นนะครับไอ ส่วนที่เหลือมันก็จะเสื่อมสลายไปแล้วมันก็จะเปลืองโดยใช่เหียนะครับให้เราคิดถึงว่า,าลูกเรานี่อายุหนึ่งปีนี่หนึ่งครัวนี่เราต้องการให้เขาโตเร็วๆเราก็เอาข้าวหูข้าวให้เขาวันละสิบหม้ออย่างนี้จริงๆแล้วเขาก็ยินกินแค่แค่ที่เขากินได้นะครับให้มากเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะ ได้รับประโยชน์มากนะครับเขาก็ยังกินได้จนนั้นผมจึงบอกว่ารักเนน้อยให้บ่อยครั้งอาทิตย์ละครั้งให้เขาที่แล้วนี่ก็ได้ดกินตลอดเพราะฉะนั้นนี่การสูญสลายเป่าประโยชน์ของปุ๋ยจะไม่มีนะครับอันนี้อันนี้คือหลักการที่ทางสวนของเราใช้นะครับอีกลังหลักการหนึ่งที่ซึ่งซึ่งพวกเราไม่ค่อยคำานงนะครับแต่แต่ผมอยากฝากไว้ว่าให้เข้าใจนะครับว่าไม่มีน้ําไม่มีแดดไม่มีประโยชน์นะครับเราใส่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยปุ๋ย,ป,ยปุ๋ยข้อปุ๋ยหมกยักปุ๋ยมันเราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็อยู่คงทนอย่างนั้นนะครับเวลาเหมาะสมมีแดมีน้ํามันก็จะนํามาออกมาใช้ได้แต่ปุ๋ยเคมีนีถ่ถ้าเราใส่ตอนไม่มีแดดไม่มีน้นํานี่มันก็จะเสื่อมสลายไปในอากาศนะครับเพราะฉะนั้นนี่เราจะใส่ปุ๋ยเคมีเราต้องดูด้วยบางทีหนึ่งช่วงนี้มันฝนตกชุกอ่า ป็นอาทิตย์อาทิตย์แทบจะไม่เห็นเดือนเห็นแต่วันเลยอย่างนี้เห็นใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีแดดหรือเราใส่ตอนที่ไม่มีน้ําใส่แล้วไม่ได้ลดน้ําใส่แล้วไม่มีฝนตกมันก็ไม่สามารถที่จะละลายไปในดินก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นนี่เราต้องคำน,นึงใส่ปุ๋ยก็ดูตามาตาดูดูดูหน้าดูหลังด้วยว่ามันมีแดดไหมมันมีน้ํำไหม นะครับเพราะฉะนั้นต้องคําหนึ่งถึงตัวนี้เราถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด